บ เฮ้ย เอาชีวิตรอดไหมครับว่าอะไรวะ คุณทำไร คุณเปิดคลิป
แดงอ่ะเล่นได้นะจุดได้นะ
คุณเปิดคลิป คุณเปิดด้วยการต่อยผม ว่าโทรศัพท์อาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับ พอดีผมเปิด shader เห็นไหมแหลก จริงเหรอ แล้วทุบไม้ไม่แตกอ่ะ ทำไมทุบไม้ไม่แตกอ่ะ
เร็วมานี่โดดมาเอาก็เพียงเลย ผมว่าแฟนสีดา จริงจริง
แป๊บนึงรอก่อน
เฮ้ยภูมิมีเหล็กด้วย
ลงไป
เข้าไปเล่น
ทำไมน้ำเป็นแบบนี้วะ
แค่ให้สิบเอง
น่าเกลียดจะมัดโอ้ยแหลกไปว่ะ
แล้ว
โอ้ยขึ้นไงอ่ะ ขึ้นไงอ่ะ โอเคแป๊บนึง
เรารู้ไงพวกนายจะกินเพราะอะไร นี่
เรา
กูอยู่ห้องน้ำ
อยู่ตรงนี้มิก
ก็เหมือนมันเลยแบบนั้นเลยพี่ภูมิไม่นั่ง
แล้วไม่ คนละอันกันนะ
ไปอยู่ห้องน้ำ
เหยียบไปแล้วทุกคน ฮะฮะฮะ
ไม่ไหว เดี๋ยวว่าถ้ากลับบ้านค่อยไปเติมเกม อาจจะเอาทางแล้ว
ไหน
เดี๋ยว
ทำไ
มิกนั่นน่ะน้ำ รีบขึ้นมา
อ๋อ
น้ำ
ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับน้ำ เออแล้วเอ็งเอามายังไงวะ
น้ำมันมีอยู่แล้ว คุณมองไม่เห็นเหรอ
มองเห็น
ใจละวงไม่ใจละวงไม่ใจละวง
ป้าแกะก่อน
โอเคกำลังจะโอ้โหของเราแหละกำลังเปิด shader อยู่ ตอนนี้กำลังเล่นไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเจอปราสาทเจอปราสาท
ใครสามารถใส่ปีกได้เปล่า
เจอปราสาท
เฮ้ยทุกคนใส่ปีกได้ไหมนี่เราใส่ได้นะไหนอ่ะพี่มิ
อุ้ย เออเราใส่แล้วมิกเฮ้ยเราใส่แล้วอ่ะ
นี่ เจอปราสาทเกิดมาก็เจอปราสาทเลย
วิ่งอยู่ใกล้น้ำ วิ่งไม่ได้เหรอ
เอ็งอยู่ไหนเอ็งก็วิ่งปกตินี่ แต่มันอยู่ไหนวะ ขอไปดูในปราสาทก่อนได้ปะ
เออ จะเหยียบสี
มาเดี๋ยวหนูทำให้ไม่เมคแต่เดี๋ยวพี่เหยียบสีม่วงมาเร็วอย่าไม่เคยทำมาก่อน
เคยเล่นแล้ว
ไม่เราต้องมีบล็อกอะไม่งั้นมันจะขึ้นไม่ได้อะ ต้องเอาบล็อกมาเยอะๆคุณไปขุดไม้มาให้หน่อยดิ
โอเค ลงแล้ว
อยู่ไหนอะ
โอเคทุบ เสร็จแล้วมาแล้ว
เอ็งอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างเนี่ยโอเคเนี่ยเก็บของก่อนนะ
ไหน อ้าวเอ็งอยู่ข้างล่างเหรอ
เออโยนอะไรก็ได้มาให้เราเดี๋ยวเราขึ้นไป
เอาบล็อกทรายไหม
ไหนสอนทำหน่อยทำให้หน่อยทำให้หน่อย
เอ็งเอาของมาเผื่อด้วยนะพวกเหล็กอะไรแบบ
ทำให้หน่อยทำให้หน่อย
เออตัวนึง คุณ เฮ้ยเข้าแมปผมโอเคทีนี้คุณก็รอไป
เจอบ่อทราย
โอเควัยรุ่น
เอ็งดูเนี่ยเราเจอบ่อนะ
คุณเอาทรายมาให้ผมเยอะๆนะไม่งั้นผมจะขึ้นไปฮะ
แล้วอันนี้มันขึ้นอะไรกดใช่ไหมกดตรงนี้กดตรงกลางใช่ไหม
อะไรเหรอ
โอ้โหโฆษณาอีกแล้ว
โฆษณายินดีต้อนรับคุณตลอดกาล
ทำไมพี่แบบ
เขียนเยอะจังวะ
เดี๋ยวโยนบล็อกไปให้
อุ้ยเจสมุดเอนชาร์ตแล้วก็กรอดทองกับม้าทอง